สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมนาประทายนะคะ โอ้ ยังจะมาล้มอีกเลย ลมพัดข้าวล้มพี่น้อง โอ้แฉะ น้ำเยอะ น้ำเยอะแฉะหมดเลย เสียงปลา ปลาตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับ น้ำเต็มทุ่งเต็มท่าหมดเลยพี่น้อง ต้องเม็ด เม็ดข้าวงามไหม ดูเม็ดข้าวงามไหม เช้านี้ที่นาประทาย อันนี้มันออกที่หลังเพื่อนเลย อันนี้ยังไม่มีแดดนะ ฟ้ายังไม่เปิด ชมนาประทายกันค่ะ โอ้ย ดูรวงข้าวพี่น้อง เป็นก้อนเป็นก้อนเลย ชมรวงข้าวเป็นก้อนเป็นก้อนเลยนะ ข้าวดูข้าว ข้าว ต้นเล็กกอเล็ก แต่รวงเยอะมาก อ้าว มีต้นไอ้นี่ด้วย เต็มเลยอะไรดอกเหลืองๆเนี่ย คล้ายๆกับผักกระเฉดน้ำอะ พามาชมนาประทายนะคะวันนี้ โอ้ยน้ำเยอะมาก โอ้ยข้าว ข้าวพี่น้อง โอ้น้ำเยอะไม่เปิดน้ำเลย อือหือดูรวงพี่น้อง ซอนรวงข้าวดู ดูข้าวล้มก็มีแต่รวง รวงข้าวรวงข้าวซอนรวงข้าวพี่น้อง ข้าวมะลิ มะลิร้อยห้า หรือมะลิใหญ่โอ้ยดูรวงสะออนรวง รวงเล็ก แต่เพราะว่าเจ๊ตุ่มหวานถีนะพี่น้องรวงก็เลยจะเล็กไปหน่อยนึง โอ้ยแต่ข้าวอันนี้ทำไมมันปนเยอะจังเลยเนี่ย เนี่ยปนเยอะจังเลยข้าวเนี่ย ข้าวเม็ดเล็ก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 เนี่ย ปนเยอะจังเลย เนี่ยไอ้ข้าวนี้ข้าวปนนะเนี่ยข้าวดีด เม็ดเล็กๆเนี่ย อืมรวงข้าวพี่น้อง สอนรวงข้าว รวงไม่ใหญ่หรอก ข้าวปนดูพี่น้อง ข้าวดีดข้าวปน เด็ดข้าวปนออกก่อน เนี่ย มันเป็นข้าวดีดข้าวปน ข้าวเมล็ดเล็ก เมล็ดก้อม พี่น้องข้าวเม็ดก้อม นี่เม็ดก้อมนะ เอาออกเลยเห็นเราเด็ดออกเลย ทำไมมันเยอะ ทำไมมันเยอะจังอะ ล้มหมดเลยฝั่งนี้ล้มหมดเลย ต้นนาข้าวพี่น้อง รวงไม่สวยเหมือนฝั่งขอนแก่นฝั่งขอนแก่นรวงสวยกว่านี้ ขอนแก่นจะรวงสวยกว่านี้นะ อันนี้ฝั่งประทายนะคะ นาประทายเจ๊ตุ่ม เสียงปลายุบยับยุบยับยุบยับเลย เสียงปลายุบยับยุบยับยุบยับโอ้ยรวงข้าวเป็นก้อนเป็นก้อนเลยพี่น้อง รวงข้าวเป็นก้อนเป็นก้อนเลยเนี่ย สอน ข้าว ต้นเล็กจะเป็นก้อนเป็นก้อนโอ้ยเสียงปลาพี่น้อง ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะ เสียงปลาเสียงปลาอยู่กับน้ำจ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 ำ ข้างล่างนี่เหลืองก่อนเพื่อนเลยเนาะ สวยมาก เม็ดมัน เม็ดมันเป็นยังไงไม่รู้เนาะ อันนี้ก็ ดินเค็มก็จะประมาณนี้ <coughs> หญ้ายังไม่ได้มาตัด ที่คันนา <coughs> นี่เหลืองแล้วฝั่งนี้ข้างล่างเหลืองแล้วข้างบนยังไม่เหลืองเลย โอ้น้ำน้ำ คันนาน้ำล้นคันนา ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ค่ะ ขอทุกคนมีความสุขนะคะเฮงๆรวยๆปังๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ